สวัสดีครับผมบัตตี้วันนี้อยู่ที่ลาดด่วนรามอินทราครับ วันนี้เรามาเจอหมึกช็อตกัน นะ อือหือ อืม หวานมากเลยทุกคน หวานจริง มันมันหล่อนะมันก็เลยกัดกินยากหน่อย รู้สึกตอนเนี้ย เริ่มแล้ว เริ่มชักกระแสบมือแล้ว อือหือ อื้อหือ อยู่กับบรรยากาศฝนตกพอดีเลย ดูวิวดูวิว เราก็มาต่อกันที่ร้านหอยนะครับ หอยเชอรี่หอยเชอรี่ นี่ครับเราก็ได้แล้วหอยเชอรี่ ของแบบบ้านๆ อืม น้ำจิ้มเด็ดมากครับทุกคน นี่ร้านพี่เขานะใครสนใจ รับด่วนรามอินทรานะครับผม นี่บรรยากาศดี ฝนตกหนัก วันนี้ฝนตกหนักเลยฝนกำลังตก อืมเหนียวมาก เราต้องรีบไป ไปหาอะไรกินต่อ อืม ได้ไหมครับผมจะมา อยากดิอยากดิ อยากก็ต้องมาครับผม เลยเดี๋ยวไปกันต่อ เราก็มาต่อกันที่ร้านยำยี่สิบครับ ดูหัวดิ เปียกไปเลย นี่ไง สุดยอดจัดเลยจัดเลย ไม่รอช้า ปลาแซลมอนก่อนเลยทุกคน ยี่สิบบาทก็พอประมาณนะ พอได้ อืม แล้วดู เห็นแล้วอยากอ่ะ แม่ค้าสวยด้วยประเด็น อืม โอ้ อันนี้แซลมอนนะ แต่จริงๆแล้วน่าจะเป็น ปลาช่อนหรือเปล่า หยอกหยอกปลาแซลมอน อืม หวานอยู่นะ อืมหมดแล้วหนึ่งถ้วย อันนี้ยำปูม้า รดน้ำกระดองกันเลย อืม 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 หวาน หวานหรือขมไม่รู้ ก็ได้อยู่นะทุกคน ต่อเลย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  อืม อืม อันนี้ปลาดอลลี่ โหดูหัวหอมดิ มองไม่เห็นเลยไม่เห็นเนื้อปลาเลยเห็นแต่หัวหอม <laughs> หยอกหยอก อืม เนื้อปลาดอลลี่ จริงแล้วก็เป็นปลาดุก หยอก อืม ดูแล้วอยากอ่ะเด้ อยากคนกินหรือเปล่า <laughs> ขออนุญาตใช้มือแล้วกัน มันไม่จ้วง มันไม่สะใจอ่ะทุกคน กุ้งสด อืม มือเลยครับนึ่ง อืม บรรยากาศฝนตก กลับบ้านไม่ได้เปียก อืม อย่าอย่าขอร้อง อย่าน้ำลายไหล นี่ครับยำเส้น อืม ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม คนกินน่ะใช้ได้ปะ <laughs> อันนี้หมึกยำหมึกยำหมึก อืม อืม ขออนุญาต อืม เมื่อกี้ไปกินหมึก หมึกดิบมาแล้ว แต่เป็นหมึกสุกบ้างอืม อืม อยากไหม มันอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะพวกผมมันตกแรงมาก ผมก็พยายามให้ได้ยิน แล้วก็ให้เห็นคนหล่อ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ แต่ไม่แน่อาจจะเจอกันอีก